สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับผม กิจกรรมสายๆนี้เราก็ คำสอนเราเห็นยัง โอ้สาหนามบอกคำสอน
อ่างบ่อปลาดุกครับ
ล้างบ่อปลาดุกนะครับ ใช้ปลาดุกอ่ะ
นี่
อู้ปลาดุกครับพี่น้อง
เป็นปลาดุกทั้งกบอยู่กัน
เออ
เอากี้ถ้าเอาสัก
ถ้าออกถ้าออก อันนั้นก็สิปล่อยออกบ่บัดนี้
ปล่อยน้ำออกก่อน
อืมนี่ครับพี่น้องปลาดุกครับ โอ้ใหญ่เติบพอได้ปีกเนาะซ้ำนี่เนาะ
อืมกรอบแซ่บ
มันคือบ่ออกหมด
หากี้ทั้งนั้น
ตรงไหน กบ
อืม นี่ครับพี่น้องกิจกรรมเราวันนี้สายๆนะครับ คือมาสายจังซี่กบมันจังอีนี่ มาสายจังซี่
อ่ะกบ
เออปล่อยมันไป ดีตอนมันยังบ่ออกเนาะ
อ๋ออยู่นี่แหละ
พูด
มันออกบ่ได้
มีความสุขหลายพี่น้อง อยู่กับไร่กับนากับสวน
มับเข้าให้
อืม จักเดือนละว่าเลี้ยง สองสาม เดือนได้เนาะ
สองสองสองเดือนกว่า
อืม
ฮะ
หาหกเดือน
ว้าวไป หาหกเดือนยังกบสองมาสิน้อยแท้
เออ
หาหกเดือนกบสองแง่กว่านี้
ปลาดุกออกพุ่นล่ะ
ออกแล้ว
แล้ว อ้าว ปลาดุกกบกบ ปลาดุกยังปลาดุกเลี้ยงปักบ่เจ็บ
พี่น้องครับ อืมก็หามาปักว่า เดี๋ยวกระดึกเป่าอีกได้อหั่นเนาะ
ฮ่าฮ่า อ้าย วายเดี๋ยวมาสิโหเทียมแท้ มีดอกยา
พี่น้อง ปิ้งกินกับตำบักถั่วบัดโอ้ยเข้ากันคัก
ตรงไหนมีแต่ตัวมันมีตัวไหนตัวใหญ่กับตัวน้อย
อืม พี่น้อง
มันพอจะที่ไป
ทั้งกบทั้งปลาดุกอยู่นำกันหาแดกดาก เอ้า แนมมืดตาเมาๆอยู่ ปลาดุกเลี้ยงจักร้อยนี่
คือว่า
กินได้แล้วบ่นี่
บ่ กบก็พอได้กินได้
บ่
สองคน
กบจักร้อย
กบหาลอยกลัว
พุ่นออกทางพุ่นมันสิออกอยู่บ่ฮะ
ไป
บ่ออก
พุ่น พุ่นมันเต็ดไปพุ่นบ่ล่ะ
อ๋อ
บ่ออกมันบ่
ออกก็แสบมาเลย
ยังที่บ่ออก
บ่ออก ฮะ
ยังที่บ่ออก ที่ออกมาหยอกแยง
ไปเอาไปเอาออกไปเอาไอ้แซม
เขาจะเอาจังไดวะ
ออกทางนอกพุ่นแล้วเนาะ
หาดินมาถม
อืม
เนี่ย
ใช่ไหม
ก็มันออกมาหยอกแยง
เออ
ออกหลายบ่
เอ้ย เที่ย
โอ้
จับได้อยู่ป่ะท่าน
ได้แล้วอะไร
ไหลใช่เนาะ
ปล่อยน้ำใส่บ่กบบัดนี้
เออ
ต่อสายยางบ่บัดนี้
ฟังเพลงฟังแล้ว
คือบ่ปล่อยทั้งพุ่นบัดนี้
ฮะ
เอ๊ะ
ปล่อยทั้งพุ่น
เอ๊ะ
โอ้ยนี่หยัง ปล่อยจังได๋บัดนี้กบ
อืม
มันมีบ่องปล่อยบ่
อืม
พี่น้องปลาดุกครับ
จับก็ไปดัดกบข้างนอกเด้อ
มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน
จับ
จะเช็ดยัง
ปล่อยน้ำ
ปล่อยน้ำเฮ็ดจังได๋บัดนี้
เดี๋ยวผมจะไปรับกบก่อนนะผมได้ดู
อืม รัดอยู่ไส ดึงนี่ออกบ่คือจังได
อืมออกทางนี้ได้กบ
ฮะ บ่มันมีท่อบ่นี่ค่ะ
แม่น
โอ้เฮ็ดแบบเท่ว่ะ
ไปออกมาเลย
อันนี้ โอ้ไปแล้วพี่น้องพุ่น
มาแล้วลูกจ๋าสุดโกโกวาน
พุ่นมา
รัดกบเมื่อกี้มันจะออกหูมัน
ที่ลูก
คือบ่หาผามาห้องซั่น
รอกันยัง
หัวมันก็สิออกหมดแล้วเนาะ
ได้ยัง
โอเค
ได้ได้แยงเนาะบ่มาลัดพี่ลัดทางหน้าพี่กบเอาแยงมาพี่
เอาไปแยงว่าพี่เถอะ
เอาแยงมาพี่เอาแยงมาทางในพี่ เออ ล้างออกดีๆ มันออกแต่น้ำ
สุดโกโกวานที่หนูอยากได้
ห่อไว้ซื่อๆนี่ไหม
โกโกวานที่หนูอยาก
โอ้ยพี่น้อง
มาแล้วลูกจ๋าสุดโกโกวานที่หนูอยากได้
บ่อึดแนวอยู่แนวกินดอกพี่น้องพู้น
โกโกวาน
เต้นโยบๆอยู่ เอา อีกสักครู่มาเบิ่งกบกันครับพี่น้องกบออกแล้วพี่น้องกบออกแล้วหาเบิ่งหาเบิ่ง
เฮ้ย มาเลยมันวะ
เฮ้ย
หาเบิ่ง
น้ามึงเจ็บ
แม่นบ่แซม
มันเต้นอยู่มาหนึ่ง
หาเบิ่งให้ดีๆ อยู่ในน้ำหั่นละ
โอ้
โอ้ออกตัวหนึ่งแล้วเด้อน่ะ โอ้บ่เห็นน่ะมันคือบ่เห็นซะ แซมตาลายบ่จัก
โอ้แม่นเห็นอีหลี กบออก
เฝ้าอยู่หันแหละแซม อืม ครับกำลังปล่อยน้ำใส่ครับ กิจกรรมวันนี้นะครับนะครับอุ้ย เปิดน้ำใส่โอ้สายยางมันอีนี่ น้ำเท่ากับบ่อึดบ่อยากนะครับน้ำ เห็นบ่แซม เห็นบ่กบ แม่ จักกบจักปลาครับอยู่นำกันเลย นี่เขาก็ใส่ไดนะครับ ไดน้ำขึ้นมา อ่ะพี่น้องครับ นี่ทางนี้ใส่แล้วโอเคแล้ว โอ้ย
ลุงไล่มาเบิ่ง
นี่ ใส่
เดี๋ยวหนามบ่แหงที่เห็นลายตัวนี้
อืมมันกำลังบกอยู่อู้ย ลองยกเองดูเด้อ
เลย
ลองยกอันกิ่งรถขึ้นดู อู้ โอ้มันบ่มีแล้วนี่ฮะ ตั้งไว้ก่อน เอาขึ้นเทิงก่อนแซม เอาขึ้นไปเทิงก่อน
มันสิทับได้
ยกเอา เออ
มันนัก
บ่หนักดอก
เสียดขึ้นก็ได้
กิ่งขึ้นกิ่งขึ้นพูดขึ้นทั้งพูด เออ ขึ้นอันเออ
ถึงเทิง
นั่นดิเดี๋ยวมีกบอยู่เห็นบ่สองสามตัว โอ้อยู่ในผ้ายางหุ่นไหมพุ่น
ว้าดีโดต้น
น้ำใสแล้วครับพี่น้องน้ำใสแล้ว
ไปแม่ป้าลุงกบ ไปแล้วไปแล้วหัน หันว้ายล็อกเอากับบ่ทัน
จะอยู่ในท่อแล้วบาดนี้
ไปเลยได้ลุงกบตัวหนึ่ง
เออเดี๋ยวมันก็มา เอาน้ำเอา
เขาจกบ่ทัน
เด็กมาแล้ว
พอหลีหลายๆอะไร
โอ้
เห็นใช่มันเขามาอยู่นี่นี่
อืม กิจกรรมวันนี้นะครับผม
ใช้ปลาดุก
เราก็ ทำความสะอาดสระป่านะครับ
มาหาปลาดุก
อืม
ออกไป
พูดพี่น้องกบ มากินเด้อสงกรานต์ สงกรานต์พอดีใหญ่เนาะ บ่แม่นสิได้สาออกน้ำบ่กบนี่ น้ำมันยังไหลบ่น่ะ พี่น้อง
นี่กบยังมี กบอบอบ ไอ้ปลาดุกนี่ว่า
ใส่
นี่เด้นี่ถึงรถ
เอาออก โอ้ย โอ้โห โอ้โห ตายบ่เหรอ ป้าดผมกบพี่น้องกบกบ
รอน้ำตันลงที่
ตันฮะ ท่อตันไปแม่แซม ใบใหม่แล้วมันเข่า
ไม่ไม่ยกไม่ออก โอเค
กบลงไปอีกแซม กบลงไปอีก กลมท่อนะลงไปอีก เออ
รุดละได้ลูก
บ่เออ
ที่ทำนั้นได้
เอาขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องนะครับผม
โอ้ยกูละเหมือนกบเจไปไปเลย
มาหรือบ่
เป็นแถวเรียงรายเลยนะครับ
โอ้สองเลยจ้ะ
พูดพี่น้อง หลายร้อยนะครับ
ตั้นตั้นเลย
ยกมา
หลายร้อยนะครับผมอ่ะครับพี่น้องตอนนี้เฮากะ
น้อย
เสร็จสิ้นภารกิจ
เอามาเอาตัวนี้ใส่ก่อน
เดี๋ยวเฮาก็สิเอาเฮ้ยตายเฮ้ยตัวนี้เฮ้ย แซม
ไหน
เห็นแต่ขา
พอแล้วเก็บพอแล้ว
แซมมาเบิ่งแม่ มึงเหยียบมันบ่ โอ้เน่าแล้วเอาทิมเอาทิม
มันเน่าตั้งแต่แรกแล้ว
โยนทิมโยนทิมพุ่นโยนออกนอกพุ่น
เพราะมันเน่าตั้งแต่แรก
เออ
มันแปรเลย
เออ
มันมี
แสดงว่าล้อรถทับมัน
มัน
โยนทิมออกนอกพุ่น อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง
พ่อหนามจังเน่า
อืม สะอันนี้สะบ่ออกเนาะ ตักใส่คูเฮ้ย ตักใส่คูแล้วก็ไปเท อืม
ถ้าลงเลย
เอามันก็คือเก่าตัวเนาะสะต้องหัน อืม
เออพัดออกพัด
ลูกกบมาซอยกัน
เออมันซอยกันเด้ บ่แม่นศรีสะเกษเด้อพี่น้องนี่
เออผมเจ๊เจ๊กั้น
กดไลค์เลยก็โตลูกกบ
ยายร้อยบ่ทันตื่นบ่
มันแฟนผู้ใดล่ะเนาะ ขอเลขบัญชีพร้อมเพย์ บิ๊กอุ้ยก็มี นี่บิ๊กอุ้ย มึงไงบิ๊กอุ้ย
ไปติ้วเบิ่งแต่ TikTok เหรอ
แล้วเบิ่งผู้สาว ผู้สาว
สาดไปนอกพุ่นน่ะ
นี่จิ้วเบิ่งผู้สาว อบอบอบ
อืม
ไรหย่อนบ่แม่นมึงกู
อ่าพี่น้องครับ น้ำเริ่มใสแล้วครับอ่าขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง
โอ้ย
พบกันคลิปหน้ากันแล้วกันเด้อครับผม พบกันคลิปหน้าเด้อครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้กิจกรรมเราอ่าล้างสระ
เพิ่ม
เขาเอิ้นล้างบ่อกบบ่อปลา
เอาปลาดุกก็มี ปลาดุก
ไป
ใส่
มึงไหน
นั่นเด้จับออกมาแม่
เอากบไปก่อน
<laughs> โอ้
นี่น้องไล่มาเบิ่ง ปลาดุกปลาดุก น้องไล่ปลาดุก ทำยังไงเราถึงจะได้มัน
เออน้ำใสแล้วมึงเนี่ย ทางพุ่นแล้วบ่ใส
หามัน ผมได้ร้ายมันก็
ใกล้กว่าเก่าอยู่เนาะ
ถ้ามีได้โง่คือสูง
พบกันใหม่ครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ติดตามช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official อยู่บ้านอีก พรุ่งนี้ครับวันที่เก้าเดินทางกลับบ้านแพงนะครับไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นสิพาพี่น้องไปรออ่า ไปรออ่า ริมโขงแล้วก็ไปเก็บหมักทั่วหมักทั่วแดงๆ นะครับผม อ่ะพอกันคลิปหน้าครับฮักแพงครับพี่น้องสวัสดีครับผม